กดติดตามช่อง
ส. WONGSUWAN
ส. WONGSUWAN
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
มาพี่น้อง สิพาไปหาอยู่หากินครับ อาหารอีสานบ้านเฮา พาไปหาอาหารชั้นสูงพี่น้อง ไป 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 เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละ ของแซ่บครับ ของแซ่บ ของแซ่บ เดี๋ยวถ่าพ่อมาก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง <coughs> นี่มากับพ่อครับ เห็นบ่พี่น้อง หลายอยู่บ่พ่อ
บ่หลายปานใด คือมื้อนั้น มื้อนั้นจั่งหลาย
มาเอาไปกินหลายแล้วครับพี่น้อง มันเริ่มบางแล้วมั้งนี่ ว่าแล้วมาเอาหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่ครับ เขาเอิ้นแมงจีนูนหยังครับ
แมงจีนูนมน มันแมงจีนูนดำ นี่แมงจีนูนมน
แมงจีนูนมนครับ
มัน คนสวยน้ำหาด น้ำบา น้ำบือ แมงจีนูนอันนี้
ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ อีกต้นบักค้ออยู่สองต้น
โอ้ ตกลงหมด
นี่งาต่ำๆ ครับ กองเอาเลย เป็นจั่งใดพ่อ มันบ่บินบ่ยามมื้อคืน
บ่บินดอก บ่บินดอก ยามมื้อคืนนี่มีแต่ตกลงซื่อ
ครับ
นี่
หาจับเอาเลยครับ คือมันตกลง บ่บินไปไส นี่ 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 ก็ เห็นบ่พี่น้อง นี่ จับอยู่จั่งซี้ล่ะ นี่ โอ้ มีสองชนิดเลยเด้นี่ นี่ครับ นอนกินสบายใจเลย นี่ครับ ซุมบ่ลงขวดมันก็บ่บินไปไกลเด้อพี่น้อง ตกลงมาก็ตกลงนำพื้น เอาจับเอา เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ซูมแล้วเด้นี่ คือบินออกกวนหลายแล้วบ่ บ่เห็นฮุ่งบ่ นี่ ให้พ่อเป็นคนแหย่นะครับ ผมสิถ่ายให้เบิ่ง ครับ โอ้
เคลียร์พื้นเป็นแปนเนาะ แต่ละขวดมาใส่
นี่พี่น้อง เก็บสู่เบิ่ง ครับ เห็นก้นบ่ครับ มันดีเลยเด้นี่ หาเก็บเอา ซุมมันหล่นนำพื้นครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว
ตกลงเลย
ฮะ
ตกบ่เข้า ลง
นี่เด้อพี่น้อง วิธีการ สวะลงไปครับ แง่ๆ ทางๆ คล้ายๆ แหย่ไข่มดแดง
มันย่อมลงเลย
กอแน่นอยู่เดะนี่
พอลงเลยถึงกี่ยัง บ่ตื่นเลยบ่ ออกเลย
มันลงแล้วบ่
ลงเลย
โอ้ยพี่น้องโอ้หลายอยู่พ่อนั่นละนั่นละ นั่นหลายเลยเป็นปุ่มเลย
ตกจัด
เออไปปลายพุ่นละ เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งกัน ครับ จัก3 เมตรได้อยู่ดอก แมงจีนูนหยังก็พ่อ
มันอีนูนมนไหมอีนูนมน
แมงจีนูนมน
นี่นูนมนพวกมันอุ่นน้ำบาน มันไม่เฮ็ดคู่น้ำบานนะมันอีนูนมน
แมงจีนูนมนครับพ่อว่า แมงจีนูนนี่ก็มีหลายประเภทนะครับ มีจักประเภทแล้วพ่อ
มันหลายประเภทที่สองสามประเภทอีนูนแดงอันนี้
จีนูนแดง
อีนูนแดงอีนูนดำ อันนี้อีนูนมน มันหาขวดคู่น้ำมัน ฝาน้ำ เงาต้นไม้น้อยน้ำบาง ชุบนี่ตระกูลนี่แหละนี่
นี่ครับ ความรู้อีสานเก่าโบราณครับ พ่อเลาว่า
หลายหลาย บ่ได้
ออกหลายกว่าเข้าครับ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง
ยาว มันอยู่ใกล้กันเนาะ มันจะต่อยได้แต่ละตัวเนาะ
นี่พี่น้อง เดี๋ยว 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 ครับ อันนี้ว่ามันออกหลายกว่าเข้าพู้นนะครับ เดี๋ยวผมใส่ขวดก่อน ครับ พอได้ขั่วอยู่เด้พี่น้อง
ได้กับบ่ได้ส่ำกันนั่นละ
ออกหลายกว่าเข้า พ่อเลาว่า เดี๋ยว
นี่มันมาต่อยใหม่คือเก่า มาใหม่คือเก่า
ไปอีกต้นหนึ่งครับ ต้นมะข่ออยู่สองต้น สามต้นอยู่นี่ พ่อลาวก็มาต่อยดูอยู่เด้ มันก็มาใหม่อยู่ครับ มันยังเป็นยามมันอยู่ แม่นบ่พ่อ
เออ หน้านี่แหละหน้าใบค้ออ่อนมันจะออกหากิน ใบค้อ เป็นใบค้อแก่พุ้นล่ะ มันจะสิเข้ามา
ฤดูกาลแมงจีนูนครับพี่น้อง นี่ละ อาหารอีสานชั้นเลิศครับ อาหารชั้นสูง
มาเอาอยู่นี่สามเทื่อแล้วนี่ ยังบ่เบิดอยู่นี่ มันก็มาเรื่อยๆ
ครับ โอ้ ปานแหย่ไข่มดแดงพุ้นเด้อนี่ ใบแก่มันกินบ่พ่อ
อ๋อ ใบแก่มันเข้ามากินแล้ว นี่มันก็กำลังสิแก่แล้ว ว่าเอาจะแก่แล้วก็สิเข้ามาแล้ว มีฮอดนก ผู้ใดนี่มาเบิ่งนี่นก แต่ว่าก็บ่เอามันดอก นกเขา
เนี่ย
นกเขา นกหยัง นกเขาชาวบ้าน
ว่าฮอดนกครับ นกกำลังนอนเลย
นกเขาชาวบ้าน
นกเขาชาวบ้าน สร้างครับ เฮาบ่ได้มารบกวนนกครับ เฮามาหากินนูนครับ นะครับ วิถีชีวิตอีสาน หาอยู่หากินครับ นี่อยู่สวนครับ อยู่สวนเจ้าของนี่แหละครับ บ่ได้มาลักของเพิ่นเด้อ หน่อไม้ก็กำลังเกิด
จีนูนแดง
จีนูนแดงก็มี นี่ครับ ความแตกต่าง ตัวดำๆ นี่แมงจีนูนมนนะครับ คั่วกินเมื่อวานนี่ มันแซ่บอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ขวดก่อน สิบินหนี <coughs> ไต้ไฟล่อแมลงมันสิเข้าบ่พ่อ
มันบ่เข้าดอกแมลง มันเห็นบ่เข้าไฟ คือตั๊กแตนนี่ ตั๊กแตนมันเข้าอยู่
ว่ามันบ่เข้าไฟล่อแมลงครับ บ่รู้ว่าแม่นบ่แม่นเด้อ <coughs> ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันเข้าบ่ ไต้ไฟล่อแมลง แมงจีนูน
เอ้า เบิดแล้ว มื้อใหม่จั่งมาใหม่ เบิดแล้ว
เบิดแล้วพี่น้อง ได้แน่ ถิ่มแน่ไปเลยครับ เดี๋ยวมื้อลุนก็มาใหม่ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านกันครับ ผลงานนะครับ นี่ครับผลงาน ได้ขัวหนึ่งครับพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีแมงอะไร
มีแมลงจีนูน
ฮะ
มีแมลงจีนูน
แมลงจีนูน ฝากช่องหน่อย พี่มอส
กดติดตามช่องครับ SOR. WONGSUWAN SOR. WONGSUWAN ด้วยเทเลดอร์ครับ
<laughs> ไม่ใช่หรอก
ติ๊กมา ติ๊กมาบอย ติ๊กมาบอย ติ๊กมาบอย